สื่อนอกเปิดตัวฟิกเซอร์มือประสานงานลับเชื่อมสัมพันธ์ทักษิณ-ฮุนเซน สำนักข่าวไทย PBS รายงานว่า สื่อต่างชาติเปิดตัวเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์ ชาวแอฟริกาใต้ ผู้เชื่อมสัมพันธ์ทักษิณชินวัตรและฮุนเซน มีส่วนในธุรกิจพลังงานและทรัพย์สินลับ หลายคนรู้จักในนามฟิกเซอร์และโจโหลแห่งประเทศไทย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อออนไลน์เอเชียเซนติเนลเผยแพร่รายงานโดยทอมไรท์อดีตผู้สื่อข่าว The Wall Street Journal เกี่ยวกับนายเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์ ชาวแอฟริกาใต้ หรือที่บางครั้งใช้ชื่อเบนสมิธซึ่งมีบทบาทเป็นตัวกลางเชื่อมโยงอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน แห่งกัมพูชา ไรท์ระบุว่าเมาเออร์เบอร์เกอร์ได้รับฉายาว่าฟิกเซอร์ ฟิกเซอร์ และโจโหลแห่งประเทศไทย ชื่อของนักธุรกิจชาวมาเลเซีย ที่ถูกตำรวจสากลตามล่าจากคดียักยอกเงินกองทุน 1MDB มูลค่ากว่า 4,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่ปี 2559 รายงานของไรท์ซึ่งเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ของ Hunting Wales ระบุว่ามาเออร์เบอร์เกอร์เป็นตัวแทนที่ทักษิณใช้ถือครองทรัพย์สินลับ เช่น เพชรสักแอฟริกา ธุรกิจเหมืองแร่ทองคำและพลาตินัม กองทุนสำรองทองคำในกัมพูชา สกุลเงินดิจิตอลในต่างประเทศ อสังหาริมทรัพย์ในลอนดอน ดูไบ และมอนเตเนโกร ซึ่งทักษิณถือสัญชาติ รวมถึงเงินจากขายหุ้นชินคอร์ปอเรชั่น นอกจากนี้เขายังเป็นนายหน้าจัดซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว Bombardier Global G7500 มูลค่า 160 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้ทักษิณใช้เดินทางทั่วโลก รายชี้ว่าในเดือนกันยายน 2567 เอเชียเซนติเนลรายงานว่า ชาวแอฟริกาใต้ซึ่งเชื่อว่าเป็นเมาเออร์เบอร์เกอร์ ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทน พยายามเข้าซื้อหุ้นบางจากคอร์ปอเรชั่น บริษัทพลังงานรายใหญ่ของไทยจำนวน 31.35 ล้านหุ้น หรือร้อยละ 24.96 ในปี 2567 ผ่านชาร์เตอร์กรุ๊ปซึ่งหากสำเร็จจะทำให้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เนื่องจากหุ้นบางจากเป็นที่สนใจ เนื่องจากมีการบริหารอิสระ มีศักยภาพเติบโตสูง และมีแผนลงทุน 100,000 ล้านบาทใน 4-5 ปีข้างหน้า เพื่อพัฒนาการขุดเจาะน้ำมันและก๊าซในพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาในอ่าวไทย แหล่งข่าวระบุว่าหุ้นเหล่านี้ถูกถือไว้ให้นักการเมืองผู้มีอิทธิพล ซึ่งถูกอ้างว่าเป็นทักษิณและมีแผนจะส่งมอบต่อให้กับฮุนเซน อย่างไรก็ตาม สำนักข่าวอิสราของไทยรายงานเมื่อกุมภาพันธ์ 2568 ว่า การซื้อหุ้นล้มเหลว เนื่องจากกองทุนประกันสังคมไทย ซึ่งถือหุ้นบางจากร้อยละ 14 ปฏิเสธการขาย แม้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะกดดัน รายงานระบุว่าความล้มเหลวนี้ทำให้ฮุนเซนไม่พอใจ เนื่องจากมีข้อตกลงว่าหากทักษิณซื้อหุ้นไม่สำเร็จจะโอนให้ฮุนเซนเป็นผู้ซื้อแทน ความไม่พอใจนี้เชื่อว่านำไปสู่การปล่อยคลิปเสียงสนทนาระหว่างฮุนเซน และนางสาวแพทองธารชินวัตรเมื่อมิถุนายน 2568 กลายเป็นชนวนสร้างความตึงเครียดทางการเมือง ต่อมาตำรวจไทยได้รับคำสั่งตรวจค้นอสังหาริมทรัพย์ที่เชื่อมโยงกับก๊กอัน เจ้าพ่อบ่อนคาสิโนใกล้ชิดตระกูลฮุน และยึดทรัพย์สินมูลค่า 1,700 ล้านบาท แม้จะมีอดีตที่คลุมเครือ เมาเออร์เบอร์เกอร์กลับบรรยายตนเองในหน้า LinkedIn ว่าเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนที่ประจำในเมืองโตรอนโต และมีประสบการณ์กว้างขวางในตลาดแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ ด้านความสัมพันธ์ในกัมพูชา เมาเออร์เบอร์เกอร์เข้าถึงชนชั้นสูงผ่านยิมลีก บุตรชายของยิมฉลี รองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และประธานสภาเพื่อการพัฒนาการเกษตรและชนบท ประธานกลุ่ม BIC Group ซึ่งเป็นพันธมิตรของฮุนเซน เมาเออร์เบอร์เกอร์ได้รับสัญชาติกัมพูชา และขณะนี้อยู่ระหว่างยื่นขอสัญชาติไทยในนามเบนสมิธ ปัจจุบันเขาใช้ชีวิตหรูหราในกรุงเทพ ขับรถเฟอร์รารี่ มีบ้านพักในภูเก็ต สมรสกับสตรีชาวไทย และเพิ่งซื้อเรือยอชต์ขนาดใหญ่สองลำ ไรท์ยังอ้างบทความจากเดอะการ์เดียนปี 2409 ว่า เมาเออร์เบอร์เกอร์เคยถูกเรียกว่าผู้ประกอบการห้องต้มตุ๋นในนิวซีแลนด์ เนื่องจากใช้กลวิธีกดดันเพื่อขายหุ้นมูลค่าต่ำในราคาสูงเกินจริง นอกจากนี้ยังมีรายงานระบุว่าเขาถูกเรียกว่าอาชญากรที่ยังลอยนวลและผู้แก้ข่าวฉาวให้ชนชั้นสูงในกัมพูชา ซึ่งเพิ่มคำถามถึงความเชื่อมโยงของทักษิณกับเครือข่ายธุรกิจใต้ดินที่กำลังเติบโตในกัมพูชา เช่น แก๊งคอลเซ็นเตอร์ บทความของไรท์ซึ่งมีความยาว 73 หน้า ยังกล่าวถึงนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนต บุตรชายของฮุนเซน และบุคคลอื่นๆ รวม 28 คน ว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายธุรกิจใต้ดิน แต่ฮุนมาเนตปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ การเปิดเผยนี้สร้างความท้าทายให้ทักษิณที่เพิ่งกลับไทยเมื่อสิงหาคม 2566 หลังลี้ภัย 15 ปี และนางสาวแพทองธาร ซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา